สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ครัวแม่แก้ว ของหน้า เห็นบอก โอเค ไม่เห็นน้องนะใช่ไหม อยู่ครัวแม่แก้วพี่น้องกำลังช่วยเขาอยู่ คือ เขาบ่บ่ร้ายก็เลยมาใหม่นะ อืมคนก็เขากำเลย เข้ากำเข้ากำคนก็เขาดาวดินเขาดินเขาอะไรดอกดินว่าน ช่วยเขาแล้ว เขาก็สิเฮ็ดเมนูอันลาบปลาพี่น้อง ก่อนเรื่องยำมันตีเลย เอาเราไม่ดีเท่าไหร่เลย ตุ่มไม่เลยกินแรงได้ เอ๊ะ เลยพี่น้อง โอ้ยล่มใส่อันนั้นนะลูก ล่มใส่ใส่ไฟนะ มาพี่น้องวันนี้มาลาบปลา เตรียมลาบปลา อันนี้คือน้ำ น้ำสำเร็จลาบปลาพี่น้อง มันต้องเศร้าให้มันเย็นซะก่อน ว้าวปลาเฮาน้อยหนึ่ง ตำปลาก่อนพี่น้อง ให้มันแหลกๆก่อน บ่หลายตัวนี้น้อยหนึ่ง อืมอย่าตี เบ้อพี่น้อง เอาจะเขามาตำมา ว้าไอเทพใส่น้ำให้แม่เลย ไม่ยัง ข้าวอยู่ใส่ แม่ไปหาร้านได้แม่ เริ่มก้อยเลยพี่น้องเริ่มลาบแล้ว ต้นน้อยๆนึ่งดอกซ้ำพอดีกับไห่แม่ปิ้งมือนั่นแหละ ซ้ำอยู่บ่ ซ้ำมือนั่นแหละแม่ ได้หูเด้อ
<laughs> เคย
แต่ก็เคยได้ยายนะ หนูกำลังลาบปลานะแม่นะ เอาใหม่กันเด้อพี่น้องจ้า ไปหาร้านนะแม่แล้วแล้วอยู่หั่น
ไปแล้วแล้ว
อยู่ห้องน้ำ
แล้วเราบอก แล้วแล้ว
ลาบปลาเพี้ยพี่น้องมื้อนี้ปลาเพี้ยตัวหนึ่ง เมนูเด็ดเฮ็ดสู่พ่อใหญ่ซีกินก่อน แต่ละเทื่อก็มีแต่ปิ้งมีแต่ปิ้ง มื้อนั้นได้สองโตให้พ่อทอนตัวหนึ่ง แม่แก้วตัวหนึ่งคนละสองโตเพิ่นปิ้งกินบ่ ปิ้งกินมันแบบแซ่บได้ปลาอันเพี้ยนะมันปลาเพี้ยน้อยมันเป็นคือปลาสะอีนี่พี่น้องปลาสะอีกันเฮาเฮาเอามาลาบนี่ก็แซ่บ เนื้อมันสิหวานปลาสะอีนะ บ่เห็นเนาะพี่น้องกวน ไปกันเลยบัด บ่หลายปานใดมื้อนี้ ของเฮาคือกันยัง <laughs> ไอ้บางใส่กระสอบไว้สองสอบค่ะบ่เต็มคัก อันรวมเบิดก็สิได้อยู่สองสอบนี่แหละ กับโตบ่ทันแหง แนวพันธุ์ตัวดินก็ได้พี่น้อง หือ เออบักหลาสิกินหยังเจ้านะ ฮะ ใส่มาม่าเจ้านะ อ้าวมาม่ายังบ่ได้ไปซื้อพี่สิอยาก กินกับต้มปลาเป็นหยังอยู่เผาโลกอุทัยอยู่หันก่อนหาแม่ใหญ่ก่อน ของเฮานะ ยัง แห้งไปซังมื้อนี้ก็บ่ได้ตากนี่นะ เอาเข่าอันนั้นไว้เอาเข่าตู้ไว้โตเปียกนะ มาพี่น้องคนต่อ ใส่กระสอบไว้แพงสองสอบ ได้แล้วตัวสองสอบนะ ยังเหลือน้อยหนึ่ง ยังเหลือเฮาเอาใส่ตู้อบไว้ ได้ประมาณสองสอบนี่แหละเราใส่สองสอบไว้แล้วหักมัดปากกินละเด้อลาบปลาเพียลาบปลาเพียแซ่บๆพี่น้อง
ยายคำนี้ประจำนี่หมอ
อืมเอิ้นเราแน่เรากินแล้วบ่
ยายคำนี้เอ้ย
ยังบ่ได้ตักให้พ่อใหญ่ได้นี่
ยาย กินลาบปลามาเด้อ
ตักไว้เรากินแรงบ่
ตักมาไหม
ยังบ่ได้แบ่งได้นี่เบิดเท่านี้
ตักมาหน่อยแม่ว่าโอกินนะ โอ้คือมักน้ำนะ ตะวันเนี่ยไม่ได้กับชีวิตมือ มาทำไรเนาะ นี่ผมมุ่งตะวัน
หามุมหามิมกันเลยจ้าพี่น้อง
แมวมากเลย
ถ้าแบบมืดๆเดี๋ยวแล้วพี่น้องก็ได้กินข้าวก็ได้
น้ำตาล
ลกได้บ่แม่ปั้นเขานะ
สดก็ไม่ใหญ่นักนะ
ยายเฮ็ดตัวยาย
ก็เป็น
เอา
เพชรปากกูนี่แหละ
เรากินเผ็ดแล้ว
ปากก็เพชร
คนคนเกี่ยวมา
เออ
อืม
กูได้ว่าเพชรของกิน
ปูนกัด
มันจะเปล่า
ยายต้องเกี่ยว
ที่บอกว่า
กูว่าเพชรปากกู
หมาก กินผักเสาไผ่นะเด้อ
อืม
คุณกับปากคุณกับคอ
เมื่อไหร่จะซื้อมา
น้
กินยังกับเพชร
อืม
เกี่ยวกับน้ำเกี่ยว
อืม
ปูนกัดดีหรอ
ว่ากินข้าว ก็จะหาย
มีที่ประทุบด้วยโอ้
พิจารณามันนะปูนก็หมานหมากมัน
มาอันไอ้ไม่ก็บริเวณทำอะไรเขาเลย
มีตัวเผาก็มี
เฮ้ย
เผาสองหน่วย หมูเผาหน่วยหนึ่ง
หมอนี่คือบ่ไปแล้วหรือเอามาหรอบ่
มักจะ
หมอนี่บ่บ่ไปนะ
ไปหา
ไปเมื่อนาน
นอนอยู่ใต้แล้วนอนอยู่ที่เรือน ใช่อยู่เหรอ นอนอยู่ที่เรือนกับบ้าน
เล่น้ำข่อยก็บ่เห็น เล่น้ำข่อยฮอดอัน
ระวังเริ่มเลย
ตลาดเอ้า มันมาหยังมาคือโจมขึ้นรถบาด
มันไปตลาดนั่น
อืม
ตาตัวนี้นะไปตลาด
ตัวใดตัวใหญ่แน่นบ่
ตายแล้ว
คุณ
ำบักวุ้นน่ะไม่ใจ
อืม
อืม
ยามตามไปแต่มือแล้ว
มองเห็นมันหลอกว่าเท่าไหร่มันจะหาเป็น
อีพ่อเนี่ยจังลงเลย
คุณนางโลก
โอ้ย ตั้งมันได้ตะวันเอ้ย
อืม
น้องขับเร็ว
ได้พี่ก็ได้
ไปบอกว่า
เริ่มสบายดีป่ะลูกมาแต่กินแซ่บโพด
อืม
แล้วก็เขามาเหมือนกินกินอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
น้องเด้อ ลูกกินข้าวเด้อก็หลับปลา
กินข้าวหลับปลาเพียตอนเที่ยง มาอีกแล้วพ้นน่ะ
เป็นยังไงเป็นไง
มาแล้วพายุ ข้าวกิน
พายุบ่
เออ
เรื่องที่ห้องกันแถวแถวพระรามคนนี้
ไปทางเวียดนามเลย
คันที่ห้องใส่พอไม่ใหญ่นั่นก็บ่ได้ยินดอกอ่ะ
มันกินน้ำดอก
ก็เลยห้องเจ้า ไม่ใหญ่เขามีขางบ้านเราก็มากินน้ำพี่น้อง
คนมามาเกลือน โอ้ยมาเกลือของมันนี่เนาะปืน
อืม
ปืนจะได้ตัวเองว่าเขาเก็บกินแล้วเก็บแรง
เก็บเสาเก็บแรง
มันมันยากนี่ก็เก็บ
ง่ายนะตะวัน
มาพี่คือการปั้นเราลำดูทุก
เจ้าเก็บแรง
มาพริกเจ้านะ
เก็บเก่าเก็บเลย
มาพริกเจ้านะดก
เก็บเจ้าเก็บแรง
อืม
เฮายังว่าคือบ่เก็บเนาะเฮาว่าลูกหูอยู่เก็บบ่
หมู สีไทยมันเลยสีไทยมันลอกของมือ
อืม
ก็มาเขือก็มาพริก
ตั้งหมักเกลือถ้าหมักพริกเก็บ
ตะกี้กูว่ามาพริกหมูกูเป็นตาผูกมาลกโอ้ยมันบาด
อืม
เขาหนูเก็บเก่าเก็บแรง
เมื่อวานเขาก็เก็บกำหนึ่ง
เก็บที่สมุนเดียว
อืม
กูก็เก็บมึง
อ่า อืม
เก็บเต็มกำกูเลย
อืม
อืม
เก็บของกินแรง
เอาไปซอยสะสมไปหน่อย
เมื่อว่า
ป้าไปลำดู
กูกินห้าหมักพริกเก็บบ่มันไม่ใช่หมักพริกหา เยอะมากเลยเออ
ไอ้หนูเก็บมาพริกไว้เรื่องเขาว่าลูกหู
โอ้ ย
เมื่อวานเขาก็เก็บเอา
นั่นมันพอดีกับทาง
โอ้ ย
น้องตะวัน
มันเป็นหนัง อืม
แก้เองคะ
อารมณ์มึงเลย
แล้วมันเกิดจาก
น้องเพชรกินได้อยู่บ่ลูก
ถ้าติดใส่มันตัวปากเนาะ
อันนี้นะกินรสนี่นะมกหน่อไม้แซ่บ
มีทุกเวลาอยู่กับทำเงินมัน เวลา
มันมาเหาะเฮาเลย
มายังโลก
เอาแล้ว
เอ้า
เข้าห้างมาให้เหาะ
ข้าวตอนที่สาม
เมื่อได้เข้าขั้นห่อกิน
แม่บ้านมัน
เออมันนี่แหละมันนี่แหละมันมาห่อมาทางเวียดนาม
อืม ฝนตกมาแล้ว
อืม
มันมาหอด
มีเออเดี๋ยว
ได้ป่ะ
ไปไปพุทธที่หลอกมาไหม
ไปทางไหน จอแม่ข้างหน้าแบบว่า
อ้อมก็ข่อยบอกมากินนะ
ได้เป็นร้อยปะ ไป มาได้มากิน
ไปทางไหนคือบ่ชวนอีดอยไปนั่งแน่
ใช่
ถ้าที่ก็การมันก็รู้เลย
เออ
แล้วเราไปเราเอาหมู
หน้าเราเอง หน้าลูกเลยเรา
อืม
กินไปกินมากกว่ากิน
หน้าบักหลัก บักหลัก
หน้าบนลูกเคยเราเห็น
นางมัน
มันจะคนเราได้ของเรา
คุดเธอกระตีนเหยียบลง
หน้าลูกเคยเราเนี่ย
งัดไว้ หน้าบักหลัก น้องอีนวล
มือสองเขาจะเห็นหน้า
มาไหน
น้อยหน้าเป็นที่
อืม หน้า
หน้าเป็นยันที่
น่าจะเป็นอย่างที่ไม่ใช่
หน้าบักยงหน้าบักยง
ใช่น่าจะนุ่งเลย
ยังมีบ่หน้าเป็นที่
ต่อกันกับหน้ากูนี่แหละ
นี่แล้ว
ชอบทำไม
เมื่อพื้น
เอาคุ้มที่สื่อเขาเคยเนาะ
นะ
เขาเคยว่าหน้าแล้วเนาะ
ใกล้กันเดี๋ยวเราสาวลงไปหันกับหน้าเป็นที่ ยาวลงไปหันจะโตหน้าเป็นที่เลย
ต่อสนกัน
ส่วนกระโดด
แต่ที่ร้ายแล้วข่ม
จนทั้งนี้ก็ต่อหน้ากู
ที่หล่อร้ายข่มหน้าหัว
หน้าตะยงมาเลยบอกหน้าตะยง
หน้าจะยุ่งแต่หน้า เคยเล่า มีแต่ให้บักใหญ่บักใหญ่เนาะค่ะเขาดูตอนนี้พระเจ้าเขาบอกอยู่อยู่กรุงเทพ
อืม
ซ้ำเขาสิเฮ็ดค่ายแบบนี้หมอหลังหมอค่าย
หน้าบักลัดนะ
บักลาดบักลาดน้องอีนวล น้องบักสูง
อืม
เรื่องมาอยู่เดิมพี่ หน้าบักลัดเลยจังหวะพูด
หน้าเป็นที่
เงาโดนลงไปเงาลงไป เข้าไปเลยกันกัน
ทางระหว่างเปอร์เซ็นต์มันมีแต่โน่น
เด้อ
เมียป่า
ร้องไห้เงินก็ไม่น่าเป็นที่ด้วย
เงาลงไปจนกุ้งกัน
แล้วก็เห็ดหัวไป นี่บ่ครับ
เด็กตัวหลักทุกคน
ตัวน้อย ละ
แบ่งไว้ให้ผู้ทอนนะ เราหมัก
ละ
ทุกคนแกงละไม่
ไปซักกับบุกินแกงอันเขียดกับบุกิน
ละพื้แกงละไม่
กินแต่ละ คือเขาปิ้งคู่มือแต่ละอีกนะ
อืมน้อยซ้ำนั่นแล้ว
ปิ้ง
นี่ไง
เมื่อเจ้าปีนให้ใหญ่กว่า
ปิ้งกิน
มันช่วยในปะคุก
นี้
ที่คุณขาด
ก็ได้
มันช่วย ผู้ไว้สิชวนหมู่ไปกินพวกอัน ปักคือกันนะ
แย่จ้อย
พวกใส่แยงแยงมัดไว้ไปย่อเบิ่งแล้วแยงขาด
อ้ายมันบอกแม่แย่งขาเขาปาดเอา
ขาอยู่
ปาก
อย่าไปว่าว่าแย่งขานะ
ว่าว่า เมื่อวานวันที่สองเลยสิชวนหมู่ไปกินซอยแล้ว
ขนาดลอกไปบ้างเขายังปาดเอา
เขาปาดก้นเอา
มันไปย่อเบิ่งโดนมีแต่แยงแล้ว
เออ
หรือว่าจะเกิดคนเอา
อืม
ถ้าเราแหกเข้าไป
ยังสิเก่งกับเจ้าน้องป่าเนาะมันสิไปได้ปะคุก
บอกไปคนแหกเอา
อืม
เขาบอกยอมแก้เขาแหกเอา
อืม
ตอนเด็กคือมันรู้เนาะ
อืม
คือ
ถ้าจะไปแก้มันเสียเวลา
นานลอกเขายังปาดเอาลอกไปบางอ่ะ
จับ
เขาบอกแก้เลย
จับยังขึ้นมาไม่แหกพวดเลยล้มจมดึงออกมาเลย
อ่า
ถ้าเราสละเถอะก็
ทั้งเถื่อ ทั้งเถื่อยามเขากับบอมัดไห เขาผ่าเลย
ว่าจะเกิด
ป้าเทคเก่งเลย
อืมเอ้
ผูกหักไปเนาะ
ถูกแพ็กป่ะน่ะ
บอกตอนนี้อื่นใครอยู่ประคบมันจริง
เออ
แพ็กครบมันจะหมดออกได้
แย่งเปื่อยไปได้ก็บ่ไป
ได้บ่ ไม่ไปบอก ไม่ไปนะขอละ มันลอยอยู่หัน
ก็อยู่หันมาถามคนแหกเอ้าของพ่อผูกไว้ในของ ที่ของหมดเลยในหัว
ของ
อืม
ตอนเว้นบอก
มัน เกลือ
ตอนใดเช้า
แล้วเราได้ตอนไหนแล้ว ได้แล้ว บ่ขายนะเราว่าสิกินแล้วชวนมันบ่กินแล้ว
อืม
แล้วก็จะไว้อัน
ประคุบวันที่สอง
กิโลหมูไปลาบไปซอยเขาที่หมูสู้หมูกินสักคัก
มันไปซอยลาบพดหมูกินครับอ่า
อืม หมูที่มาสิ
คือคือไว้นั่นเราอ่ะ
กินตักกินแหน่อิ่มจนอิ่ม
ถ้า หมออุ่นใจเอาให้เราขึ้นมาโหลดสิตู้ไว้พี่ฮะวะ
แต่ไม่เห็นจะเถื่อหลายคนแต่ก็
อืม
ของแซ่บ
จะว่ามิแต่เขาแหกเอาโลด
เอาสิได้
เขาเห็นเสื้อเขาดึงขึ้นโลดแล้วเรา
อืม
เขาดึงขึ้นมาเขาก็แหก
เอาอย่างมัน
แต่ในหวย
เอา
เสีย
เฮาอันนี้หวยบักซีหวยหน้าเฮาอันนี้
แหกแล้วก็มือเขากำเอาโหลดอ่ะ
ป้า แกงมันลิ้นพี่น้องแล้วแซ่บแฮง
ก็จะเตรียมเขา
โอเคเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย
เตรียมเขาเขาห้องไปสิ หลัก
เตรียมตัวเขาห้องไปกักแหน่ดิ
ก็แล้ว